มื้อนี้สิแกงหน่อไม้เด้อจ้า แกงหน่อไม้จ้า เอาข้าวเบื่อลงกันเด้อจ้า อันนี้เป็นน้ำยานางเฮาปรุงเรียบร้อยแล้วเด้อค่ะ น้ำยานางเฮาปรุงเรียบร้อยแล้วเอาข้าวเบื่อลงก่อนจ้ะ เดี๋ยวให้มันขุ่นๆเฮาให้ข้าวเบื่อสุกจังมาเอานะคะ เครื่องปรุงต่างๆลง โอ๊ยบ่ได้บ่ได้เอาเห็ดลงซะก่อนจ้ะพี่น้อง ขออนุญาตใส่มือเด้อจ้า อันนี้เอาเห็ดลงก่อนนะคะ แซ่บเด้อค่ะเด้อพี่น้องเด้อ เมนูมื้อนี้เมนูแกงหน่อไม้เด้อจ้าพี่น้อง แกงใส่เห็ดได้อค่ะพี่น้อง แกงใส่เห็ดเฟือง ขอบอกเลยว่าแซ่บที่สุดเลยค่ะ หน่อไม้นี่คือหน่อไม้ต้มแล้วก็เอาลงเลยเนาะ หน่อไม้เฮาต้มแล้วค่ะพี่น้อง ก็เอาลงเลยจ้ะ หอมเด้ หอมผักขะแยง หอมผักขา เป็นหน่อไม้สดเด้อจ้ะ เป็นหน่อไม้สดค่ะพี่น้อง เป็นหน่อไม้สดนะคะ เอาพวกที่ว่ามันนานสุกเนาะค่ะเนาะ ลงสะก่อน นี่อันนี้ผักเฮา ผักขะแยง ผักหวาน ผักขะแยง ผักขาใส่กัน เดี๋ยวเฮาค่อยเอาลงพวกนี้ค่ะ ฟดเด้พี่น้อง ที่นี่สิเตรียมเอาแนวอุปกรณ์ที่ว่าเด็ดๆลงไปเด้อจ้าพี่น้อง แซ่บเด้อจ้าเด้อ แซ่บเด้อจ้า เอาลงแล้วค่ะ ผักหวานจ้า ผักอี ผักขะแยงค่ะพี่น้อง ผักขา คนเข้าเข้าหากันจ้ะ คนเข้าเข้าหากันนะจ้ะเนาะ โรยหน้าด้วยจ้ะ นี่เห็นบ่คะ โอ้ย แซ่บบอ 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 แซ่บเนาะจ้ะเนาะ แซ่บเนาะ พี่น้อง เบิ่งแน่ค่ะ อุ้ย หม้อข่อยสิคว่ำ พี่น้องจ๋า โอ้โห เบิ่งแน่ เห็นบ่ ผักหวานก็เอาลงแล้ว ผักขะแยงก็เอาลงแล้ว หน่อไม้ก็เอาใส่เรียบร้อยแล้ว เห็ดก็มีเด้อพี่น้อง เบิ่งแน่นี่ เห็ดข่อย แซ่บได้มื้อนี้นะ ข่อยบอกเลย แซ่บ ใส่จุดจีพร้อมพี่น้อง มา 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 อุ้ย เจ๊ฟ้าขอเอาลงอีกก่อนเด้อ จูบ ข่อยขอปิดแก๊สก่อนเด้อ มึงแน่นี่ โอ้โหย ขอตักใส่ถ้วยก่อน ขอตักใส่ถ้วยก่อนนี่ ให้กับพี่น้องเฮาได้เบิ่งคักๆ ก่อนเด้อ โอ้ย ขอบอกเลยว่า นี่ใส่ถ้วยหน่อยได้นี่ บ่ใส่ถ้วยใหญ่ เพราะว่าหยัง นี่ค่ะ มันจะงามเนาะค่ะเนาะ โปกหน้าเข้าไปพี่น้อง โอ้ย พี่น้อง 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 งามบ่พี่น้อง พี่น้องสะออนบ่ อุ้ย ข่อยฮ้อน ข่อยฮ้อน ว้าดดิ นี่นะคะพี่น้องจ้า อวดตัวอยู่จ้า